กิ่งออกหมดเลย ไม่มีร่มอยู่เลยยายบวย โค้งมาแล้วเป็นโค้งแล้วโอ้ยร้อน ไม่ได้เอาผ้าโพก ที่สระนู้น ดูนกมากินน้ำ นกมาเล่นน้ำกัน ตัวน้อยๆอยู่ตรง ดูต้น ต้นหางนกยูงนู้นสวยสีสีแดงเต็มต้นเลย <laughs> ตรงนู้นไป โค้งมาแล้วเป็นโค้งแล้วโอ้ยร้อน ไม่ได้เอาผ้าโพก อืม ดูแดดจ้าแดดแจ้มาก มีลวดเอามาไว้มัดเหล็ก ฝั่งนู้น ดูเขาเอา เอาเขาเรียกอะไร ตัวนาคดูดน้ำเข้านาเข้าเข้า มีป่าไผ่ด้วยเนี่ย เสียงนกร้องจิ๊บจิ๊บจิ๊บดูต้นมะขามเขาตัด มีป่าไผ่ด้วยเนี่ย ทำแคมป์คนงานนะจ๊ะ ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างจะเสร็จทำหลังคาแล้ว ทำโครงบึงต้นมะขามต้นนี้เขาตัดทิ้งหมดแล้วตัดกิ่งออกหมด ดูต้น ต้นหางนกยูงนู้นสวยสีสีแดงเต็มต้นเลย บินเล่นอยู่ เห็นไหม ทำแคมป์คนงานนะจ๊ะ ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างจะเสร็จทำหลังคาแล้ว ทำโครง กับพี่เขา เสียงนกเสียงการ้องกิ้ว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  แดดมากเลย ก้อนเมฆไหลลึงลึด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  มีป่าไผ่ด้วยเนี่ย ดูต้น ต้นหางนกยูงนู้นสวยสีสีแดงเต็มต้นเลย มีป่าไผ่ด้วยเนี่ย ยายป่วยก็ร้อนจัง ยายป่วยก็ร้อนจัง เครื่องไม้เครื่องมือกระบะ ร้อนมากเหมือนฝนจะตกนะวันเนี้ย เหมือนฝนจะตกเลย จริงออกหมดเลย ไม่มีร่มอยู่เลยยายบวย บินเล่นอยู่ เห็นไหม เพื่อนซูมมาให้ใกล้ๆนะ นั่นนะเล่นน้ำกันอยู่ เห็นไหมจ๊ะ ทำแคมป์คนงานนะจ๊ะ ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างจะเสร็จทำหลังคาแล้ว ทำโครง กับพี่เขา เสียงนกเสียงการ้องกิ้ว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  อืม ร้อนมากเหมือนฝนจะตกนะวันเนี้ย เหมือนฝนจะตกเลย แล้ว ได้ ดูก้อนเมฆวันนี้เยอะ มากเลย อยู่ท้องฟ้า เครื่องไม้เครื่องมือกระบะ ร้อนมากเหมือนฝนจะตกนะวันเนี้ย เหมือนฝนจะตกเลย เสียงนกร้องกิ๊บจิ๊บจิ๊บดูต้นมะขามเขาตัด เครื่องไม้เครื่องมือกระบะ ลองบึงต้นมะขามต้นนี้เขาตัดทิ้งหมดแล้วตัดกิ่งออกหมด ก้อนเมฆใหญ่ ก้อนเมฆใหญ่ ไปง่ายเนาะ ก็เลยไปนู่น จ้า ทำขึ้นเป็นโครงแล้วนะจ๊ะ ทำหลังคาจะทำ หลังคา อืม ดูแดดจ้าแดดแจ้มาก ก้อนเมฆใหญ่ บินเล่นอยู่ เห็นไหม ที่สระนู้น ดูนกมากินน้ำ นกมาเล่นน้ำกัน ตัวน้อยๆอยู่ตรง <laughs> ตรงนู้นไป ฝั่งนู้น ดูเขาเอา เอาเขาเรียกอะไร ตัวนาคดูดน้ำเข้านาเข้าเข้า ทำขึ้นเป็นโครงแล้วนะจ๊ะ ทำหลังคาจะทำ หลังคา ทำขึ้นเป็นโครงแล้วนะจ๊ะ ทำหลังคาจะทำ หลังคากิ่งออกหมดเลย ไม่มีร่มอยู่เลยยายบวย อืม เลยไปนู่นล่ะ ก้อนเมฆใหญ่ บินเล่นอยู่ เห็นไหม ตรงนู้น ตรงนู้น แดดมากเลย ก้อนเมฆไหลลึงลึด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 